โอเคกราบสวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง Free to Play เช่นเคยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้น่าจะเป็น The Last คลิปนะครับเกี่ยวกับขนม Bigga นะครับผมเนาะที่แถมการ์ดนะครับผมอันงดงามนะครับผมนั่นก็คือ Demon Slayer นั่นเองครับดาบพิฆาตอสูรนั่นเองนะฮะก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมนะ ต้องบอกเลยว่าผมเกือบครบแล้วนะครับขาดอีกนิดนึงจริงๆคือตอนนี้ ซื้อถ่ายเปลี่ยนแลกกันในกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยครับผมค่อนข้างจะได้น่าจะครบในเร็ววันนี้แล้วล่ะครับผมเพราะฉะนั้นคลิปนี้เนี่ยอาจจะเป็น The Last คลิปในการเปิดซองนะครับผมเพิ่มเติมเนาะ <laughs> โอเคนะครับผมก็ต้องบอกเลยว่ากระแสที่ออกไปนะครับผมมา ความสวยงามน่าจะเริ่มเข้าตาใครหลายๆคนแล้วนะครับเพราะว่า แถวบ้านผมนะครับผมและละแวกที่แบบต้องผ่านเส้นทางที่ทำงานอะไรเงี้ยมันหายากแล้วนะครับผมทำให้รู้เลยว่าคือแบบ คนน่าจะเริ่มหันมาซื้อกันแล้วล่ะ <laughs> นะครับผมเพราะว่าผมซื้อในช่วงแรกๆใช่ไหมครับก็คือไปถึงปุ๊บก็จะเจอแบบเต็มโหล12ห่อ10ห่ออะไรเงี้ยจะเจอตลอดทุกวันนี้ครับจะเหลือประมาณ3ห่อ6ห่ออะไรอย่างเงี้ยครับผมที่แบบจะเหลือติดเชลฟ์ไว้นะครับผมทำให้รู้เลยว่า ต้องมีคนเปิดแหละนะครับผมเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย ก็ ทำงานเลิกงานมานะครับผมก็วิ่งหา 3-4 ที่นะครับผมสรุปได้มาโหลนึงนะครับผมรวมกันแล้วด้วยนะไม่ใช่จากเซเว่นเดียวนะครับผมก็ เจอครับผมก็คือได้มาแค่12ห่อนะฮะสุดตัวแล้วนะครับผมบวกกับฝนตกด้วยอะไรด้วยก็เลยแบบรีบกลับบ้านเลยประมาณนั้นนะครับผม สรุปได้มา12ห่อนะครับผมเท่ากับว่าซองการ์ดเราจะมีทั้งหมด24ซองนะครับผมแล้วก็ในจุดนี้นะฮะก็ไม่ช้าครับผมไปเปิดดูกันเลยนะครับผมว่าผมจะได้ตัวที่แบบที่ยังขาดอยู่ไหมหลักๆตอนนี้ก็จะเป็น1ถึง20เนาะที่แบบว่าจะออกยากๆอะไรเงี้ยครับผมเนาะ ไปดูกันครับ จริงๆต้องบอกว่าแลกในกลุ่มมาค่อนข้างเยอะนะครับบวกกับแบบซื้อถ่ายด้วยอะไรด้วยเนาะ เปิดมาก่อนเลยใบนี้ปัง <laughs> อยากจะบอกว่าใบนี้เพิ่งสั่งเข้ามาเองนะครับผมนะเพิ่งขอแลกเปลี่ยนเข้ามาเองนะครับได้แล้วนะครับผมอ่ะโอเค เราจัดอยู่ในหมวดที่ ยังไม่มีนะครับผมอันนี้ยังไม่มีนะครับผมยังไม่มีไว้ข้างล่างนะครับผม ปัดโทนะฮะ ไม่เป็นไรขำๆนะครับผมเอามาสนุกสนุกกันนะฮะอันนี้น่าจะเป็น The Last Clip ในการเปิดซองแล้วนะครับผมใบนี้ก็มีแล้วนะครับผมนะ ก็ต้องบอกเลยว่าเอาจริงๆนะครับความสนุกสนานในการเปิดซองการ์ดจะขอขนมด้วยราคาแค่นี้ผมมองว่าราคาน่ารักดีนะโอเคครับผมก็ไม่ได้เสียนะครับผมต้องบอกเลยว่า ผลงานคือแบบตัวงานก็โอเคด้วยถูกใจด้วยนะครับจริงๆนะมีแล้วนะครับผมมีแล้วใบหนึ่งนะฮะแล้วก็สั่งเข้ามาเพิ่มอีกใบหนึ่งเพราะผมทำ complete 2ชุดนะครับผมประมาณนั้นเลย จัดไว้ในหมวดที่ยังไม่มี ปุยต่อปุยต่อเปิด1 2พลึบนะครับผมไอตัวนี้เยอะมากบอกเลยนะครับผม ก็เปิดไปนะครับ ฟังเพลงให้แบบอินบรรยากาศนะครับผมก็ Demon Slayer นะครับผมเพลงเปิดตัวนะฮะ เบาๆคอๆนะครับลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์ <laughs> โอเค มีแล้วนะครับผม อันนี้คือผมหวังเบอร์3มากเลยนะ3นี่คือยังไม่ได้เลยนะครับผมตั้งแต่เปิดมานะฮะ ปิ้งนะโอ้ไปไม่ต้องคิดเลยครับใบนี้วาง เปิด1 2พลึบ มันมาโซนเดียวกันนะตามนั้นครับผม1 2พลึบ <laughs> 3ใบติดเหมือนคลิปแรกยังไงก็ไม่รู้เนาะช็อตนี้ เอาไปดูกันต่อ1 2พรึบ เรนโงคุนะครับอันนี้น่าจะเป็นร่างซูมนะครับผมจริงๆถ้าตัวไม่ซูมจะเห็นขามากกว่านี้นะครับผมมีแล้วแหละมีแล้วโอเค ขนมเยอะมากนะครับบางทีก็หยิบมากินเล่นนะครับผมแล้วก็ไปออกกำลังกายสลดนะครับผมเผาผลาญเผาผลาญนะครับกินขนมแล้วออกกำลังกายกันด้วยเด้อนะฮะ <laughs> วางต่อเลยโอเค นะครับผมก็คิดว่าน่าจะเป็นเวลาอันใกล้แล้วครับเดี๋ยวจะรวมขนมนะครับไปแจกให้กับน้องๆ <laughs> นะครับผม น้ำตาจะไหลเสียงสะอื้นเลยกันเลยทีเดียวนะครับผมเปิดมาเราเดาเบอร์60เหมือนเดิมนี่ไงอ่ะโอเคครบ2แล้วครับผมตอนนี้ผมเก็บสล็อต2อันนะครับผมนะ โอเคอ่ะก็ยังได้นะครับผมในขณะที่ก็สั่งซื้อเข้ามาแล้ว <laughs> ฟังแล้วดูดีเอ๊ะอ๋อนี่ก็มีแล้วนะครับมีแล้วเหมือนกันนะ เดี๋ยวช่วงท้ายคลิปนะครับผมจะเปิดแฟ้มสะสมของผมให้ดูนะครับผมนะว่ามีอะไรยังไงบ้างนะครับผม ก็ถ้าใครผ่านเข้ามาดูคลิปนี้นะครับ <laughs> ถ้าเห็นว่าผมขาดช่องไหนก็บอกได้นะครับผมปัง ล่างซูมแน่นอนครับผมมามีแล้วมีแล้ว เอานะ1 ถึง 4อยากได้สักกระใบหนึ่งนะครับผมขอสักกระใบหนึ่งปิ้งโอ้โหล่างเนี่ยเท่มากนะครับผมแต่ก็ได้เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ เอา พร้อมแล้ว1 2ปัง ร้องไห้สโลดนะครับผม เหมือนจะมีสล็อต แล้วนะคิดว่านะครับผมจำไม่ได้เพราะที่ผมเก็บคอมพิว2ชุดนะครับผมส่งให้พี่ที่ต่างประเทศนะครับผม เขาแบบอยากเก็บมากเขาเห็นแบบในไทยมีทางนู้นเขาไม่มีปิ้งโอ้ โอเคครับผมอันนี้ก็อีกสล็อตหนึ่งนะครับขาดนะครับผม แสงเข้าหน้าแสงเข้าหน้า5 4 3 2ปิ้งโอ้มาเป็นแพ็คคู่ บทจะมาก็มารัวๆไม่มาคือไม่มาเลย ปิ้ง มาแต่ตอนหน้าตัวเล็กนะครับผมจะบอกอยากจะบอกว่าตอนหน้าตัวโตที่ทำหน้าโกรธตอนคาบคัมภีร์เนี่ยผมยังไม่ได้เลยนะ เห็นเปิดเยอะๆอย่างเงี้ยครับโอ้โหเยอะแบบมหากาพย์มากๆนะฮะ ฟิง <laughs> โอเคนะครับผมอันนี้เล่มที่2น่าจะยังไม่มีครับผมอ่ะไปวางจอย เอ๊ะทำไมอันนี้มันงองอทำไมมันอัน <laughs> เปิดผิดด้านนะครับเห็นหน้าตาซะแล้วโอเคได้อยู่ได้อยู่ ครับผม แปะ ก็ใน1โหลได้การ์ดมาเพิ่ม 5-6 แบบก็โอเคนะ 5-6 ใบ 5-6 ใบเติมสล็อตที่ยังขาดปิ้งเอาโอเคครับผมอันนี้ก็มีแล้วเช่นเดียวกันนะครับผม มี นักสะสมใจดีนะครับเอามาให้ trade แป้ง <laughs> ทำไมไม่ใช่หน้าโกรธถ้าหน้าโกรธจะโอเคมากๆ ปุ๊บปึ๊บเอ้ย <laughs> เซนิสึนะครับผมก็เป็น art ซูมนะครับผมเอ้ยไม่ซูมนะครับผมเป็น art ตัวเต็มมีพื้นหลังให้เห็นนะครับผมนะ ก็ หมดแล้วนะครับ24ห่อวันนี้คลิปอาจจะดูสั้นเลยเพราะว่าหามาได้แค่นี้นะครับผมแล้วก็ตอนนี้เข้าแฟ้มเนี่ยครับผมน่าจะเข้าได้แฟ้มกับ5ใบนะครับผมนั่นก็คือไปอัดเติมเต็มนะครับผมนะจุดที่ยังไม่ได้มีในแฟ้มนะครับผมไปดูกันดีกว่าในแฟ้มผมมีอะไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวไป run ดูกันเลยผมเปิดแฟ้มให้ดูนะ5 4 3 2 1ไปจ้า
One, two, three, come on!
Come on, come on.
One, two, three, come on!
Come on, come on. Come on, come on.
โอเคครับผมนั่นก็คือตัวอย่างแฟ้มนะครับผมนะที่ผมสะสมนะครับผมเนาะก็ค่อนข้างงดงามเลยนะครับผมบอกตามตรงเลยผมชอบมากนะครับผมถูกใจมากๆเลยนะฮะอันนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ เสียเวลา <laughs> สละเวลานะครับผมเข้ามาดูคลิปนะครับผมเนาะเชื่อว่าเราเป็นบุคคลที่ชอบความชอบคล้ายๆกันนะครับผมชอบในของเล่นชอบแบบในรูปแบบของการ์ดของการสะสมซื้อขนมเล็กๆน้อยๆเชื่อว่าแบบคนแบบยุค 80 90 อะไรอย่างเงี้ยครับก็จะชอบกันอะไรถูกไหมอ่ะ <laughs> นะครับผมก็ประมาณนี้นะฮะอันนี้เป็น The Last Clip แล้วจริงๆนะครับผมก็คิดว่าน่าจะครบในอีกไม่นานแล้วนะครับผมเนาะอ่ะเดี๋ยวจะกลับไปทำคลิปในเวอร์ชั่นของบอร์ดเกมการ์ดเกมนะครับผมแต่ต้องบอกไว้ก่อนว่าถ้าในอนาคตมีขนมนะครับผมที่ทำเป็นการ์ดออกมาแบบนี้อีกแล้วคุณภาพเข้าตา ผมก็ทำคลิปรีวิวให้อีกนะครับผมถึงแม้ไม่ได้รับการ support แต่อย่างใดก็ <laughs> ไม่มีการสปอนเซอร์นะครับทั้งหมดนี้คือ money ของตัวเองทั้งหมดเลยนะครับผมแล้วก็เอามาทำคลิปสนุกๆให้เพื่อนๆได้ดูกันนั่นเองนะครับผมเนาะก็ผิดพลาดประการใดนะครับผมไม่ถูกใจตรงไหนกราบขออภัยณจุดนี้เลยเด้อจ้านะครับผมก็สำหรับคลิปนี้คงต้องลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันโอกาสหน้าสวัสดีครับ